ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พามาเบิ่งยอดบักแตงกวาค่ะพี่น้องค่ะยอดแตงกวา สวยๆบรรยากาศ ดีมาก เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้บรรยากาศก็ได้ดีสดใสสดใสในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของต้นนี่ก็ มีอยู่สามหน่วยขอรอแค่แหล่ มีดกอยู่สองต้น ต้นมึงนี่ก็คือจังเป็น บสดบซื่นเป็นใบเหลืองๆ แต่ว่าดอกกระดกอยู่หน่วยกับกระเปาะกระแปะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ค่อยสดชื่นปานใด มาชมสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้งวดที่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งล่างและบนเลยค่ะพี่น้องค่ะเลขสี่หางสี่ตัว เข้าทั้งบนทั้งล่าง สูตรก็มีให้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงมันเข้ามากอะสี่งวดหางวดแล้วตามสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนมากสิเข้าล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข้า บนและล่างสองศูนย์ตรงๆ สองห้าเข้าตัวกลับบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นงวด ประจำวันที่สิบหกเดือนหกปีหกแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่ตัวที่ได้มาคือสามสอง สามเจ็ดเก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ให้เบิ่งเต็มเลยเต็มสูตรเลย เลขไอ้สองตัวบนนี่ก็ชนไปที่ เจ็ดสามสามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สูตรนี้เป็นสูตรบน วันที่แล้วเนี่ยเขาหาสองตรงๆวันนี้ได้มา ชนกันอยู่ที่อ่า สามเจ็ด ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ บ่หัวมันสิมาบอเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ บ่การันตีว่ามันสิเข้า แต่ว่ามันก็เข้ามาหลายงวดแล้วก็เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วฝักยาวเงานี้เป็นให้กินหลาย งวดแล้ว เนี่ยตำมาสองรอบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กำลังปลูกใหม่อีกก็มีอันนี้เป็นแตงไทยนะคะเครือนี้เป็นแตงไทย เครือนี่เป็นแตงไทย แตงไทยมีดวงเครือแตงกัวก็หนึ่งเครือ แต่ว่าบัก ฮุงหลายหลายต้นเกินค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องเอ๋ยก่อนจิ ให้เบิ่งทึงเบิดสูตรเลยค่ะพี่น้องค่ะ แถวแถวชุดบนนะเป็นงวดที่แล้วที่ผ่านมาเด้อค่ะเด้อ ชุดที่สอง บรรทัดที่สองนี่คือ งวดปัจจุบันนะคะพี่น้องค่ะ มีให้เลขหกหางแล้วก็เลขสี่หางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางมาได้ทั้งบนและล่าง สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างเลขสี่หางสี่ตัว งวดนี้เอามาให้ชมอีกค่ะพี่น้องค่ะ สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม เก้าสองสองเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีโชคดีค่ะพี่น้องเอ๋ย